พร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่มีความศรัทธาที่อยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้ให้มีความสุขทั้งด้านการเงินกิจการงานให้มีความเจริญ ด้วย เถิด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เหล่าข้าพระพุทธเจ้า และคณะผู้จัดงานบวงสรวงในวันนี้ ขอถวายพระมหาบุญญาธิการและบารมีแห่งดวงพระมหาวิญญาณบูรพกษัตราบูรพกษัตรีเหล่าวีรชนคนกล้าหาญที่ปกป้องบ้านเมืองประเทศชาติสยามไทย อาณาจักรกรุงธนบุรีในยุคสุโขทัยในยุคอโยธยา
พระอาจารย์ท่าน
ในยุครัตนโกสินทร์
กำลัง ถอดจิต
ขอนอบน้อมวันทาบูชาพระมหาบารมีมหาราชทั้งเก้ามหาราช
ถอดวิญญาณกำลังถ่ายทอดจิต ในประลัมพิธีใหญ่
พระสยามเทวาธิราชเจ้า
เก่งนะเนี่ย
บัดนี้พวกข้าพระพุทธเจ้า
จอเบลอ
ประสบนิกรชาวไทย
เครื่องอันนั้นมัน off
ขอถวายความจงรักภักดี
ก็ของลินก็ไม่หมุนมันหมุนเนี่ย ใช้ไม่ได้เลย
ทำความเคารพ
มัน off ไง
ด้วยการยืนตรงด้วยเดชเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ครับขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับบรมครูปี่พาทย์บรรเลงเพลงสยามมานุสติ ครับ นั่งลงได้นะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่สูงส่งพวกเราประสบนิกรชาวไทยควรเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเกศา ขออัญเชิญเทวันทั้งสิบหกห้องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาชูช่วย อำนวย ผล ขออัญเชิญเทพเทวาทั้งหลายในสากล จงบันดาลดลมาชูช่วยอำนวย ชัย ขออัญเชิญองค์อมรินทร์ปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมาน ยายขออัญเชิญเสด็จจากฟากฟ้า มาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นและเป็น พยาน ขออัญเชิญองค์พรหมา ประกาศสิทธิ์ ที่มีฤทธิ์ประทานพรชัย ในสยามนั้น ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระกรุณา และเมตตา ธรรมทั่วโลกสามต่างสยบ น้อมนบ พระองค์ ขออัญเชิญเทพเทวันทุกชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา เป็นเกณฑ์เป็น ปฐม ขออัญเชิญญาณบารมีนาคราชทุกทุกพระองค์ เป็นประถมมงคลเลิกให้เบิกเงาองค์การ บรมครูปี่พาทย์บรรเลงเพลงตระอัญเชิญต่อด้วยตระสันนิบาต ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับลุงพลป้าแตนนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับที่ มณฑลพิธีแห่งนี้ โอมนะโมนมัสสิตวาข้าแต่องค์พระศรีตีพิษพิสิทธิ์สุทธินิวางที่คุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศสุรศัพท์ภวสริตดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถวัชรินทร์ปิสุทัศน์ทิพยเทวนาถและอมรนิวาสรักษาสัพดาพิทเลิกในภูมิโลกนี้การระบาดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพีกรรมบูชายาคพิธีบวงสรวงตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพรท้าวสัตนัยเทวราชบรมราชอิสโกสาขอพรโลกปาลาธิบวรวิสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานผู้อมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลทุกพิภพไกลวันสัพพกรละม่อฝั่งอารานุรัตดาวารีสิงขอนชนทลากาศดำเนินหนหาวสถานพิมานมาศอมรทิพย์เทวาสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาแด่คุณชัยพลวิภาคุณสมพรลาโภพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่มีความศรัทธาและทุกท่านทุกคนที่เข้าอยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้ขอจงได้เจริญศรีสัพพะประสิทธิ์ด้วยเทพฤทธิเดชานุภาพให้เกษมสุขสำราญหาฤทัยในทุกอิริยาบถทุกการทุกเมื่อเทินชัยหโรหริเทวังชัยพระมาทัตรัตกังสุริยจันทิมาอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถา